สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ มีฝาแฝดหรือเปล่าก็ไม่รู้มาใช้บริการที่ร้าน <laughs> เห็นไหมคะท่าเต้นนะคะจำได้ไหมคือใครนะคะหันหน้ามาเลยค่ะ <laughs> เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โซใคร นะ Sailor Fierce แล้วก็
Sailor Fierce ค่ะ
เบนเซ่ค่ะ
ค่ะ เพื่อนใน Socialcam ของพี่แจ็คกี้เองนะคะ
เราเป็นฝาแฝดกันค่ะ
มาทำอะไรลูก
เรามาทำสีผมกันนะคะวันนี้
มาทำสีผมค่ะ
หน้าโคตรเหมือนกันเลย ตอนแรกพี่แจ็คสับสนมาก ก็ใครดูแลใครมานี่เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้นะคะ
สวัสดีพี่
ช่างคนโน้นนะคะ ช่างคนนี้นะคะ ดูหุ่นแต่ละคนนะคะค่ะ อันนี้ทำอะไรลูกทำ
0110
คือทำ
อันนี้
dip dye
อันนี้เติมโคนเข้ม
แล้วก็ไล่ปลายอ่อน
กว่าปลายใช่
ค่ะไล่ให้ปลายสว่าง
เพราะเคยฟอกมา
เอาเหรอ
มันจะได้หลุดไม
อ๋อตอนนั้นฟอกกับช่างโอมจำได้ละ
่อ่อนเกิน
กับพี่โอม
เพราะฟอกไปเยอะมากก็จะ
ค่ะ แล้วก็พี่จีเจ
อันนี้ก็ทำให้เป็นสีมันดูเข้มเข้มลงค่ะเป็นบอลกลาง
ค่ะบอลกลางเนาะแล้วก็เติมโคนด้วยนะคะ แล้วก็น้องเฟียสจะไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่
วันที่ 8 นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องบินแล้วก็เลยรีบมาทำก่อนเพราะว่าจะได้ไปเฉิดฉายที่นู่น
8 นี้แล้ว <laughs> มีคน follow เยอะมากเขาเต้นเก่งมากท่าสะบัดเอวยังไงนะคะ โอ้ยจีจี้ทำมากค่ะ
หนูไม่ไหว
นิดนึงให้เขากดไลค์นิดนึงค่ะ
ต้องเป็นนี้ อาการดอง
ทำได้ค่ะ
เร็วเร็วเร็ว เอามา
ไม่ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ